ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาชวนคุยเรื่องที่เบาๆสมองนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยเป็นบัญชีเท่าไหร่นะคะ จะเป็นการใช้ข้อมูลตัวเลขในงบการเงินเนี่ยค่ะ มาวิเคราะห์การจัดเกรดนะคะ กลุ่มลูกค้า พี่จ๋าก็จะให้เป็นกลุ่ม A B C นะคะ 3 กลุ่มพอค่ะ ลูกค้าที่อยู่ในกลุ่ม A เนี่ยจะถือว่าเป็นลูกค้าที่ดีเยี่ยมสำหรับเรานะคะ แล้วก็รองลงมาเป็นเกรด B เกรด C ค่ะ ซึ่งเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้นะคะนำเสนอนะคะ ฝ่ายการตลาดหรือฝ่ายบริหารใช้งานได้ค่ะ กลุ่ม A เราก็อาจจะต้องมีความพิเศษให้กับเขานิดนึงนะคะ ในการทำ CRM กับเขาอย่างหนาแน่นอย่างเหนียวแน่นนะคะ หรือไม่ก็ต้องมีการจัด พูดคุยกับเขาอย่างใกล้ชิดให้ของขวัญเป็นพิเศษกว่า B และ C นะคะ การจัดเกรดตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้รายงานในบัญชีการเงินเรานี่แหละค่ะ รายงานวิเคราะห์ลูกค้านะคะ เป็นรายตัวนะคะ โดยหลักๆนะคะที่พี่ใช้เองนะคะ พี่จะใช้อยู่ 3 อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือยอดขายค่ะนะคะ ที่เป็นปัจจัยหลัก อันที่ 2 ความถี่ค่ะ ความถี่หมายถึงอะไร ใน 1 ปีเขาซื้อเราครั้งเดียว หรือใน 1 ปีเขาซื้อเรา 12 ครั้งนะคะ เอามาเป็นเกณฑ์ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกค่ะว่าลูกค้ารายนี้ยากจังเลย หรือง่ายจังเลยค่ะ ถ้าลูกค้าง่ายนะคะ แบบว่าไม่จู้จี้จุกจิกมาก เราก็จะให้คะแนนในปัจจัยนี้เขาค่อนข้างเยอะค่ะ อันที่ 4 นะคะ ตัวสุดท้ายที่พี่ใช้นะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ถ้าสามารถทำข้อมูลได้นะคะ เราจะวิเคราะห์กำไรลูกค้าแต่ละท่านเลยค่ะ ว่าลูกค้าแต่ละท่านมีกำไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ จากนั้นเราจะเอา 4 ปัจจัยนี้ค่ะ มารวมกันนะคะ ให้น้ำหนัก แล้วก็จะเป็นคะแนนออกมาได้ง่ายเลยค่ะ ว่าใคร A B C นะคะ จากนั้นพอเราจัดเกรดลูกค้าแบบนี้ได้นะคะ เราก็จะส่งไปทำแผนการปฏิบัติ เขาเรียกว่า CRM อะนะคะ กับลูกค้าแต่ละคนเนี่ยนะคะ ไม่เหมือนกันได้ค่ะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ อีกเทคนิคนึงนะคะ ที่ใช้ตัวเลขจากในงบการเงินของเรานะคะ มาทำการบริหารนะคะ ทางด้านการตลาด ด้านการขายได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ เป็นอีกเทคนิคนึงที่พี่จ๊ะเอามาฝากไว้นะคะ โดยใช้ข้อมูลตัวเลขในงบการเงินแบบง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าเอาไปบริหารจัดการทางด้านการตลาดการขายสำหรับลูกค้าแต่ละท่านได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ คลิปดีๆแบบนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ